ก็สวัสดีตอนเช้าๆ เป็นเวลา 6 นาฬิกาหลังจาก เมื่อคืนนี้ ฝนตกแรงมากครับประมาณ 2 ชั่วโมง ภาคเช้านี้ก็จะเดินสำรวจ แปลงข้าวโพด พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆหลังฝนตก เมื่อคืนนี้ถือว่ารับวันพืชมงคล
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
บรรยากาศเช้าๆครับเนี่ย
แอบแอบเขียดจะนาลองยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
เหมือน กลางวันเหมือนจะไม่ตก ตอนค่ำจาก ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม ถือว่าแรงครับ เป็นข้าวโพดแปลงที่เราฉีดยา
หมู่ญาติเขียดกับแก
หนอนไปเมื่อวานก็
ผู้คนแลเขียวตระการควายคุยเสร็จจากงานเล็มหญ้า
อายุประมาณ 45 วัน ก็ถือว่า
ตามคันนา
ฝนตกมาได้รับความชุ่มฉ่ำ
รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภูตื่นเช้าตรูรีบออกมา
ความชุ่มฉ่ำ
เร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน
ถือว่า
อีสานบ้าน
ตกมาถูกช่วงถูกจังหวะเวลานะครับเนาะ
อาชีพเขาแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร
นี่ก็เป็นข้าวโพดที่กำลัง นี่เป็นข้าวโพด
บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร
ของเราที่กำลัง
บ่ได้
จะออกดอกก็
เศร้า
ฝนตกมาถูกช่วงถูกเวลาพอดีเมื่อคืนก็นั่งลุ้น
โอ้โอ้โอ้
ว่า
โอ้
จะล้มไหมเพราะว่า
โอ้
ถ้าล้มก็จะมีปัญหานิดหน่อย
โอ้นอ
แต่ถือว่าผ่านพ้นครับ
โอ้นอโอ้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 นอโอ้โอ้โอ้นอ
หลังจาก สู้กับแดดสู้กับหนอน แต่ตอนนี้ก็คงจะ
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้อง
ตกลงมาถูกช่วงถูกเวลา ก็ถือว่า
อบกล่อมลำนาว
ขอให้
ผักเม็กผักกระเดา
แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ
ผักกระโดนและผัก
คิดว่าจะล้ม
ธรรมชาติบ้านนา
ไม่ล้มไม่ล้ม
ฝนตกมา
ก็ถือว่าตกถูกช่วงถูกเวลาช่วงฝนออกดอก
มีของ คนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึง
หัวพอดี ได้จาก 70-80% ก็ยังดีนะครับเนาะ
น้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา
เพราะว่าผ่าน อุปสรรคคือร้อน
มาเด้อลาจาก
แล้วก็หนอนนี่
ทายนับวัน
ตอนนี้ก็
จะกลับกลายข่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เบาใจได้แล้วก็ปล่อยไป เป็นข้าวโพดของเราครับเนี่ย 5 ไร่
เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ตุ้มลุงตุงละนแตรลุงตุง
เป็นชุดที่ 4 แปลงนี้ก็จะเป็นของ
เสียงแคนกล่อมเสียงซอ
ณัฐพงศ์
อ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ
ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนปลูกมัน มันก็งอกแล้ว ก็ทำตามวิธี ทำตามความที่เราต้องการ
บ้าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านมาบตะโกอินครับนี่นู่นสวนทุเรียนมองไปจะเห็นต้นสวนทุเรียน
ขอ ง เฮา
สวนทุเรียน ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกพืชเศรษฐกิจหนึ่งแต่ก็บอกตรงๆว่าเป็นพืชที่ลงทุนสูงมาก ถ้าใครไม่มีทุนก็ไม่ต้องไปลองนะครับเนาะบอกตรงๆครับ ซื้อเขากินเอา เป็นพืชที่ลงทุนสูงมากและเอาใจใส่คือแปลงทุเรียน เราก็ปลูกพืช ไล่ไป ใครที่มีทุนก็ปลูก ไป ผมปลูกไว้2 ต้น3 ปีแล้วยังไม่ออกหน่วยเลย แต่ก็ปลูกตามกระแส เป็นข้าวโพดครับเนี่ยพาชมตอนเช้าๆไม่มีอะไรหลังฝนตก เมื่อคืนเขาก็มาจับอึ่ง <laughs> แต่บ้านเรานี่อึ่งจะไม่ค่อยเยอะเหมือนอึ่งดินทราย พาชมบรรยากาศตรงนี้ โอ้ข้าวโพดชุดนี้ก็ถือว่าได้สัก 80% ก็เอา ครับเพราะว่า เป็นข้าวโพดชุดที่เจอแล้งแล้งแล้วร้อน ถ้าแล้งนี่ไม่เท่าไรเพราะเรามีน้ำหยด แต่เจอร้อนเนี่ยร้อนจริงๆครับนี่หนอนก็เยอะ แต่ก็ถือว่าผ่านพ้นมาแล้วครับเนี่ยขอฝักสวยๆพอได้ เก็บเกี่ยวนะครับเนาะตอนนี้ก็ 45-50 วันแล้วเนี่ย มาชมหลังฝนตกถือว่าตกแรงมากมาบตะโกเอ็น มีที่ไหนตกบ้างก็ คอมเมนต์เข้ามาดู นี่ก็ปรับเปลี่ยนปลูกมันของน้องปันปัน มันก็เพิ่งรัด คือพื้นที่ตรงนี้นะสามารถปรับเปลี่ยนปลูกมันปลูกอ้อยได้แล้วแต่สถานการณ์ครับเนี่ย แล้วแต่สถานการณ์พืชที่เหมาะสมนะครับเนาะ แปลงนู้นก็จะเก็บเกี่ยววันนัดเขาไว้วันที่14แต่ก็เป็นข้าวโพดที่เจอแล้งก็ อาจจะพอได้ ค่าเม็ดค่าปุ๋ย ก็ถือว่าเราเจอสภาพธรรมชาติที่ เราสู้มาก็วันนี้ก็เมื่อคืนก็ขอขอบคุณฝน ที่ตกลงมาโดยไม่มีความเสียหายอะไรนะครับเนาะ ก็วันนี้ชมบรรยากาศเช้าๆก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยก็ ขอขอบคุณครับ